วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี มีความสำคัญเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ซึ่งทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนดอนทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ จึงได้จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้นำความรู้และทักษะทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและต่อชีวิตประจำวัน โดยจัดให้มีกิจกรรมการประกวดแข่งขัน และการจัดนิทรรศการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ร่วมกับการจำหน่ายอาหารส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยจัดกิจกรรมขึ้นในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเวลาประมาณ เก้านาฬิกา นางสวีนาวัชระสุนทรกิจ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนดอนทองวิทยา กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยมีนายจีรศักดิ์จันทร์พร รองผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี กล่าวให้โอวาท ชื่นชมการจัดกิจกรรมของนักเรียน และขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงาน จากนั้นจึงเป็นการแสดงในพิธีเปิด โดยการเต้น cover ของนักเรียนชมรม To Be Number One โรงเรียนดอนทองวิทยา
Can see it's just you and me tonight, you and me, dancing in the moonlight.
หลังจากเสร็จการแสดงในพิธีเปิดกิจกรรมแล้ว นายจีรศักดิ์จันทร์พร รองผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยาประธานในพิธี ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรและรางวัล ให้กับนักเรียนที่ชนะการประกวดแข่งขันรายการต่างๆได้แก่ รางวัลการแข่งขันวาดภาพระบายสีทางวิทยาศาสตร์ ระดับม.ต้น และระดับม.ปลาย รางวัลการแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ระดับม.ต้น และระดับม.ปลาย รางวัลการแข่งขันการทำคลิปนำเสนอความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ระดับม.ต้น และระดับม.ปลาย เสร็จจากการมอบเกียรติบัตรรางวัลแล้ว จึงเป็นการเดินประกวดการแต่งกายชุดรีไซเคิลของนักเรียนทุกระดับชั้น โดยมีคณะครูร่วมเป็นคณะกรรมการพิจารณาตัดสินให้รางวัล ชนะเลิศและรองชนะเลิศ การออกแบบและการนำเสนอชุดแต่งกายรีไซเคิลที่ยอดเยี่ยม แบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หลังจากตัดสินและมอบรางวัลการประกวดชุดแต่งกายรีไซเคิลแล้ว ประธานในพิธีและคณะครู เยี่ยมชมนิทรรศการและกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ โดยการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มของนักเรียนแต่ละระดับชั้น และเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมกิจกรรม Walk Rally ศึกษาความรู้และอุดหนุนอาหารเครื่องดื่มของเพื่อนนักเรียนแต่ละระดับชั้น นักเรียนได้ใช้ทักษะความรู้กระบวนการต่างๆ บูรณาการเป็นกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน นักเรียนได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนดอนทองวิทยา ตระหนักถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีความสำคัญ ในการช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจในตนเอง ซาบซึ้งและเห็นความสำคัญของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะส่งผลให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้หลายๆด้าน เป็นความรู้แบบองค์รวม อันจะนำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ และพัฒนาคุณภาพชีวิต มีความสามารถในการจัดการ เป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือเพื่อนำไปประกอบอาชีพ เพื่อพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรือง และร่วมกันดูแลรักษาโลก รักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน